เช้านี้ฝนตกพรำๆครับ ก็เลยไม่ได้ไปตลาด มีอะไรในตู้เย็นก็ทำไปเนาะ เดี๋ยววันนี้ทำเป็นไข่ดาวสองใจผัดกะเพราไส้อ่อนครับ วิธีทอดไข่ดาวอย่างไรให้ด้านนอกไข่ขาวเหลืองกรอบ ด้านในไข่แดงยังคงไหลเยิ้มน่าทาน ผัดกะเพราไส้อ่อนนุ่มๆ ไม่ขม สีสวย รสชาติเข้มข้น เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันครับ มาครับ อันดับแรกเรามาทอดไข่ดาวกันก่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณ ไม่ต้องเยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนจัดครับ พอน้ำมันร้อนจัดแล้วเราก็นำไข่ขาวลงไปทอดก่อนนะครับ เราจะแยกไข่ขาวเอาไว้นะครับ ไข่ขาวเนี่ย2ฟองนะครับผม ใส่ลงไปครับ ไข่ขาวก็จะฟูขึ้นมานะครับผม น้ำมันต้องค่อนข้างร้อนนะครับ ไข่จะได้ฟูสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย ไข่ขาวก็จะแข็ง ทำให้กระด้างได้นะครับ ไฟเราจะใช้ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องการให้ด้านล่างของไข่ขาวเนี่ย เหลืองกรอบไว ด้านบนยังคงฟูนุ่มอยู่นะครับ พอด้านล่างของไข่ขาวเริ่มเหลืองกรอบตามต้องการแล้วก็ใส่ไข่แดงที่เราแยกเอาไว้ ใส่ลงไปตรงกลางของไข่ขาวนะครับ ระวังไข่แดงจะ ไหลลงไปด้านข้างนะครับผมจะไม่สวยงามนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ไข่แดงเซ็ตตัว จับกับไข่ขาวแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับผมแบบนี้ครับ ไข่แดงยังคงไหลเยิ้มน่าทาน ไข่ขาวกรอบฟูนุ่มเหลืองน่าทานเลยครับ เสร็จแล้วก็มาผัดกะเพรากันต่อครับ น้ำมันเนี่ยเรารินออกเหลือเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็นำพริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะครับผม กระเทียมเราใช้เป็นกระเทียมไทย1หัว พริกแห้งอีกประมาณ6เม็ดนะครับ ผัดให้หอม แล้วก็นำไส้อ่อน ที่ต้มแล้วนะครับ ลงไปผัดนะครับผม ไส้อ่อนเนี่ยนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดหลายๆน้ำเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปต้มสักประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับผมจะได้นุ่มไม่เหนียวนะครับ เหยาะน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กระทะไหม้ ไส้อ่อนเนี่ยผมใช้ประมาณ250กรัมนะครับ เหลือจากครั้งที่แล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้ครับ เครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำมันหอยครึ่งช้อนครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนเหมือนกันครับผม ต่อไปก็เป็นน้ำปลาครับ ใส่นิดหน่อยพอนะครับ ผงชูรสปลายช้อนนะครับ ใครไม่ชอบไม่ทานไม่ต้องใส่ครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ ใส่ลงไปครึ่งช้อนเพื่อให้สีเข้มขึ้นนะครับ น้ำตาลทรายขาวปลายช้อนนิดหน่อยนะครับผม ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ เพราะว่าซีอิ๊วหวานเนี่ยมีรสชาติที่หวานอยู่แล้วครับ ผัดเข้ากันดีแล้วปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ เสร็จแล้วครับผมผัดกะเพราไส้อ่อนนุ่มๆหอมๆสีสันเนี่ยน่าทานสุดๆครับ เสร็จแล้วก็มาราดบนข้าวสวยร้อนๆครับข้าวสวยก็ร้อนผัดกะเพราก็เสร็จใหม่ๆร้อนๆครับราดลงไปแบบจุกๆนะครับโอ้โหสีสันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับรสชาติเนี่ยเข้มข้นผัดแบบแห้งๆแบบนี้น่าทานสุดๆครับ กะเพราเสร็จแล้วไข่ดาวก็ต้องมาแล้วครับวางลงไปเลยไข่ขาวด้านล่างเนี่ยเหลืองกรอบน่าทานไข่แดงก็ยังคงไหลเยิ้มระหว่างทางแอบไหลนิดนึงนะครับแต่ก็ยังคงน่าทานเหมือนเดิมนะครับผมมาทานด้วยกันครับไข่ดาวสองใจกับผัดกะเพราไส้อ่อนหอมๆนุ่มๆครับก็ไปทำทานกันได้นะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์หัวใจคนละ1ดวงนะครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ